เดี๋ยวมาดูหน้านาคครับที่จะให้หวย
ไหนไหนไหนถ่ายรูปกันหน้ากว่า
ไม่อันนี้เป็นซองจะให้นาคเขียนให้ อันนี้เดี๋ยว ให้ให้ให้นาค นาคเขียนหวยให้ อันนี้ใส่ใส่เขียนตรงนี้ให้หนึ่งนะ
ใส่แล้วก็ใส่ในซอง
อันนั้นเปเล่อันนั้นนาคเปเล่ใส่ให้หน่อยเขียนเขียนนี่เลย
ให้เมียเขียนว่ามัด
นะจะเขียนสามตัวหรือสองตัวดูรอลุ้นกันนะครับว่าจะเขียนเลขอะไรให้นะครับ
พ่อหน้าขอถ่ายรูปหน่อย
ข้ามถ่ายรูปกับหน้าก่อน
อ่าก่อนอื่นบอกอ่า
พ่อหน้าเขียน
อ่าบกบกบิ๊ก
ครับ
บกบิ๊กจากสุรินทร์นิวนะครับจากสุรินทร์นิวนะครับก็
อ่ะ
ฝากช่องด้วยฮะฝาก
เดินทางมา
เห็นชัดกันไหมเห็นชัดกันไหม
ช่องด้วย ช่องไม่กระเตื้องเลย
ช่องช่องอะไรนะ
สุรินทร์สเลนครับ
สุรินทร์สลิน
ความเชื่อครับความเชื่อ
ก็ อันนี้ความเชื่อน้องฉัตรชัยนะครับวันนี้ก็มาด้วยกัน
อันนั้นช่องเลเลอครับเลเลอเลเลอ
อ่านะครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนที่จะนาคจะให้หวยนะมาลุ้นกันว่านาคจะเขียนเลขอะไรให้นะครับนาคจะเขียนเลขอะไรให้นะ
ไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บนสองตัวเนี้ยปากกา
อ่า ดูนะอ่ะ ปากกาครับปากกาเดี๋ยวยื่นปากกาให้ก่อนนะ
ปากกา อันนี้เราไม่ดูนะว่าเขียนอะไรให้เขียน
มารอลุ้นนะมารอลุ้น อ่า อ่า
อ่ะเขียนให้
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นนะ
เขียนข้างในซองเลยนะ
ไว้ข้างนอกเลยข้างนอกเลยเขียนข้างนอกเลยอ่าไม่ต้องเปิดซอง ไม่ต้องเปิดประซองประมูลนะครับตอนนี้นะครับ
ฝากช่องด้วยครับ
ฮะ
ฝากช่องด้วยฮะ
ยังมีช่องอยู่กับเขาเหรอ
เขียนแล้วพับไว้เขียนแล้วพับไว้
เฮ้ยยังยังมีช่องอยู่กับเขาด้วยอ่ะ
ยังยังมี
เขียนแล้วพับไว้
อ่ะช่องอะไรนะ
สุรินทร์สเลนครับผม
สุรินทร์สเลน
ใช่เป็นช้างตัวเอสเป็นรูปช้าง
อ๋อเป็นช้างตัวเอสนะครับกับน้องน้องน้องบิ๊กนะครับน้องบิ๊กนะครับก็เคยทำเรื่อง
ครับผม ถ้าถ้าถ้าแฟนคลับ
ฮะ
ถ้าแฟนคลับ
เอาอ่ะ
พีนิวถ้าแฟนคลับพีนิวยุคแรกๆจะรู้จักผม
อ่าอ่าเดินเดินถ้างั้นวอนวอนวอนท่านเดินไปเปิดซองให้ดูหน่อยว่า ว่าว่านาคว่านาคเขาให้เลขอะไร อ่ะดูดูนาคดูนาคแจ้ก่อนนะครับ นาคแจ้คนแรกนาคแจ้จะให้เลขอะไร อ่าเป็นเป็นผู้ประกาศข่าวนะ
โอ้
อ่าให้เลขอะไรครับสวยไหมเลขสวยไหม
เราต้องลุ้นไหมต้องลุ้นไหม
เออต้องลุ้นไหม โอ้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 
อันนี้เอาเงินออกยังครับ
อ่ะเงินเงินไปแล้วเงินไปแล้ว โอ้ลุ้นนานจังเฮ้ยให้เจ็ด นาคให้เจ็ดแล้วนะ
ยังเลย
เจ็ดตัวเดียวนะครับเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดสามเจ็ดครับผม
สามเจ็ด เอาให้สามเจ็ด
อ่าไม่แน่นะนาคอีกท่านหนึ่งอาจจะให้เลขเดียวกัน
เอา
อันนี้อันนี้นาคนี้นาคนี้
ดูดูดูนาคนาคนี้ให้เลขอะไรโอ้ดูซ้ายดูขวา
นี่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 
เอาเขียนไว้ตรงไหนวะ
โอ้นี่สามตัวอันนี้สามตัว
ฮะ
ให้สามเลย ให้สามเลย
ให้สามตัวเลยเหรอ
เน็ตเน็ต มันลุ้นไม่ได้อ่ะ
เน็ต
เน้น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 
เน็ตเน็ตเลยอ่ะ
เน้นๆเลยนะ
อ่ะเน้นเน็ตเลยอ่ะเปิดหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเจ็ด
โอเค
สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งกับสามเจ็ดครับโอ้โหงวดนี้จะมาจะมานาคไหนครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้
ขอบคุณ
อันนี้ส่วนตัวผมนะผมชอบตัวเนี้ย
อ๋อส่วนตัวของของของพี่บิ๊กพี่บิ๊กชอบเจ็ดสี่
ใช่
แต่นาคเป็นเลขเขียนให้เจ็ดสี่หนึ่งแสดงว่าถูกใจแสดงว่าถูกใจอยู่
ถ้า ถ้าใครอยากถูกเข้าไป กดซับให้ผมด้วยนะสุรินทร์สุรินทร์
กด sub ให้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ ไปกด sub ให้ด้วยนะ
ได้เลยนี่บนล่างเลยโอ้โห
อ่านะครับได้เลยเอาบนล่างบนล่างเลยสามตัวกับสองตัวนะครับแจ๋วเลย
แก้วเลยอ่ะ
อ่าน้องเปเล่นะครับ นาคเล่นาคเล่นาคเปเล่พรุ่งนี้ก็เป็นพระ ก่อนที่จะเป็นพระเขาให้หวยก่อนนะครับ
ใช่นี่คือเขาเรียกว่า
ก่อนที่จะเป็นพระให้หวยกันก่อน
จิตบริสุทธิ์ที่สุด
จิตบริสุทธิ์ที่สุดว่างั้น ก่อนจะเข้า
พระบวชใหม่หรือว่านาค
แล้วก็ อ่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นพระแล้วนะ วันนี้เป็นนาคอยู่นะครับ อ่านี่ครับเลขให้
ตึงนะ
เจ็ดสี่หนึ่งกับ สามเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งกับสามเจ็ดครับวันนี้นะครับ น้องชัดชัยก็เราลุ้นใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี น้องชัดชัยเขา
ขอมาเขาว่านาคเป็นอะไรที่แม่นที่สุด
นาคให้หวยแม่นให้เลขแม่น
ใช่ครับ ใช่
แม่นที่สุด ครับงวดประจำวันที่อะไรดี
สิบหก
สิบหก
นี่นาคแท้ๆนะครับเป็นตัวเป็นๆเลยนะ
นาคเป็นตัวเป็นๆ <laughs> อ่านะครับ ก็วันนี้ก็
เออเข้าไปพักผ่อนแล้วครับ
อ่าได้นักเจ้นัก
พอพรุ่งนี้ก็จะได้
อ่า
ขึ้นอุโบสถ
ครับเพราะว่าเป็นอ่านาคพระราชทานนะครับนาคพระราชทานนะครับ
ใช่ นะ
ก็อนุโมทนาสาธุกับนาคเจ้และนาคเปเล่นะครับ ทั้งสองคนนะครับ น้องชายนะครับ น้องชายของแอดประวัตินะครับ อ่านี่ก็ขอบคุณ
ครับ
คุณพี่บิ๊กนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับ ขอบคุณอ่า อะไรเนี่ยปะปา เอาท่านปะปานี่หลบหน้านี้หน้าไปทำงานทำการนะ
มาพอดีมาดูงานแถวนี้ไง
ก็ มาช่วยงานช่วงเย็นแล้ว ปิดงานช่วงเย็นแล้วก็ประมาณช่วงนี้ก็เย็นพอดีนะครับก็หลังจากปิดงานเอาทางนู้นมา เอานู่นใครมา
สุริคนสุรินทร์ทีวีก็มี
เอาคนสุรินทร์ทีวีก็มาด้วย โอ้สวัสดีครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับ
นี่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  หน้าเขาเขียนเลขให้ไม่ทำคลิปกับเขาเมื่อกี้
อ่านาเขียนเลขให้ไปแล้ว
นี่หน้าเขียนให้ชัดๆแล้วนี่
ไม่เป็นไรครับพี่สมุทรก็เอาเลขไปด้วยละกันนาเขียนเลขให้แล้วครับ
นี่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 หน้าเขียนให้เขาว่ามันแม่น
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ
นาคเขียนให้
นี่บ่
อันนี้นาคเขียนให้ อันนี้นักแจ้นักแจ้นักแจ้เขียนให้
อ๋อสาม